สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างคู่นี้นะครับ เรวัตศรีทะเลจับคู่กับ รุ่งนะครับ พลาพล อ้อมจับคู่กับแจ้บางพลีนะฮะ สาดไปแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้หยอดได้ สวยงามจริง ฮะ ตบกันให้ตายไปข้างนะ เฮ้ย ผมกระดงกระดอนฮะ ให้ได้อย่างนี้ฮะ ฝั่งนู้นบอกโมโหแล้ว เฮ้ย หยอดได้สวยงาม เฮ้ย อย่างเงี้ยแล้วฮะ การเอาคืนนะฮะ ตบกันเอาคืน ดูเดือดเลือดพล่าน มัน ไอ้ โอ้โห หยอด ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเขาจริงๆครับ ขาตายเลยทีเดียว ไปแล้วครับ โอ้โห ยอด โอ้โห วัดพุ่งไม่ทันครับ แต่ว่า ติดเน็ตครับ รับได้ครับ อ้อมตีกลับมา อ้อมสาดมาหลัง เดี๋ยวว่ารับได้ แจ้หยอด แจ้ แจ้หยอดนะครับ แจ้ แจ้หยอดนะครับ ยัง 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 โอ้โห มา ลูกนี้ต้องบอกว่า สวยงามทีเดียวฮะ แต่ว่ามา 4-5 ฮะ ซาฮี เรื่องนี้อ้อมพลาดครับ ลูกนี้อ้อมพลาด โทษใครไม่ได้ฮะ โอ้โห ไปแล้วครับ แม่ ติดใจลูกหยอดครับฝั่งนู้น และก็หยอดติดเน็ตอีกเช่นเคยนะฮะ มีทั้งลูกสวยและไม่สวย นี่ ตบมันก็ยิงเสื้อเหลืองดำเนี่ยฮะ โอ้โน้มตัวลงมาฝัดตุ๊บแม่ โอ้ลูกนี้พลาดครับ นึกว่าเขาจะหยอดมาตั้งครับวิ่งไปหน้ารอเลย แกใช้ไหวพริบที่มีอยู่อันน้อยนิดครับ โยนมาหลังแล้วก็เรียบร้อยเลยได้คะแนนเลยฮะลูกนี้ วัดต่อไปครับโอ้โหยังรับได้ครับใจยังเหนียว โอ้โห ต้องบอกว่าปลาตายน้ำตื้นครับเสียดายมากวันนี้อ้อม กะจะหยอดมาอีกฝั่งหนึ่งครับแต่ว่า ความคิดดีครับแต่การกระทำยัง อ่อนซ้อมครับลูกนี้ ตีออกไปแล้วครับ สุดยอดครับลูกนี้ โอ้โห ยอดโด่งๆครับ อ้อมบอกหวานหมูเลยทีเดียว โดดโฉบมาแล้วปาดทีเดียวครับ อ้อมชอบปาดด้วยเอี่ยมกริบเลยทีนี้ ลงครับตรงนี้กรรมการเห็นครับลูกนี้ลง ถึงกับ แงนคอเลยครับ เหนื่อยกันทีเดียวโอ้โห อ้อมสับมาแล้วครับ วัดสัตว์ไปหยอดอีกแล้วครับแจ้ โอ้โห ทีนี้โดนครับหมดครับฝั่งนู้นหมดทีเดียวเลย ตายเลยลูกนี้ ยังครับอ้อมยังเหนียว โอ้โหนิดเดียวฮะ ติดเน็ตเลยครับ นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวลูกนี้ อ้อมยอดลุงยังเหนียว โอ้โหลุงช่างยอดดีครับแจ้แม่แต่คราวนี้แจ้บอกว่า หยอดแล้วได้ผลฮะ เพราะว่าเรวัตเคลื่อนตัวช้าไปนิดนึงครับเสี้ยวเดียว อ้าว รู้สึกว่าจะลูกถลำนี่บ่อยแล้วครับเสื้อเหลืองเนี่ยฮะ ถลำมาข้างหน้าเนี่ยฮะ อีกแล้วครับไม่จำครับคราวเดียวก็ถลำลึกครับวันนี้ถอนไม่ขึ้นเลยทีเดียว อันน่ะ โทรศัพท์ สับใครเล่า วันนี้มีโทรศัพท์เข้าครับ
เลี้ยวขวาปุ๊บ พอเลี้ยวซ้ายก็ขึ้น เลี้ยวขวาปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายอีกขึ้นหอ ขึ้นหอเลยเป็นหอสูง เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกเลย เลี้ยวซ้ายปุ๊บขึ้นเลย
ใครอ่ะ
วิทย์
เราจะมีเพื่อนมาเยือนอีกหนึ่งคนครับ ต่อกันเลยครับ 5-0